เมื่อเกิดอุบัติเหตุท่อที่ติดกับก๊อกน้ำแตกเสียหายแบบนี้ เดี๋ยวผมจะไปปิดน้ำกันก่อนนะครับ หลังจากที่ผมไปปิดน้ำแล้วนะครับ เรามาดูท่อ PVC ซึ่งติดกับปูนแบบนี้ เราจะต่อได้อย่างไร ดูดิครับ ด้านบนต่อได้นะครับ เพราะว่าเหลือช่วงเยอะ แต่ตรงนี้นะครับ ต่อไม่ได้ เพราะว่าเหลือช่วงน้อย ติดกับปูนเลยครับ เราจะทุบปูนก็เสียหายนะครับ แล้วก็เสียเวลาด้วยครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีทางออกครับ และแก้ไขได้แบบง่ายๆ เดี๋ยวเราจะนำน้ำตรงรูด้านในนี้ออกกันก่อนครับ เมื่อเราทำท่อ PVC ด้านในจนแห้งนะครับ หรือว่าน้ำไม่ขึ้นมาแล้วครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดและมาเช็ดท่อ PVC ที่ติดกับก๊อกน้ำ เช็ดให้แห้งๆเลยนะครับ แล้วเราก็มาใช้ตัวนี้เลยครับ เป็นท่อ PVC ขนาด 3 หุนครับ เป็นท่อเดินไฟหรือเป็นท่อน้ำประปาก็ใช้ได้ครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็มาทากาว ดูครับ เราจะมาทากาวท่อ PVC นะครับ หรือกาวประสานท่อ PVC นะครับ ด้านในนี่ครับ เราทาด้านในนะครับ ของท่อ PVC ขนาด 4 หุนนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็มาทากาวที่ท่อ PVC ขนาด 3 หุนครับ ด้านนอก เสร็จแล้วเราก็สวมเข้าไปหากันเลยครับ โดยใช้ท่อ PVC ขนาด 3 หุน สวมเข้าไปที่ท่อ PVC ขนาด 4 หุนเลยครับ จะพอดีกันเลยนะครับ เราดันให้แน่นเลยครับ ดันให้ลึกที่สุดครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็มาทากาวที่ท่อ PVC ขนาด 3 หุนอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณที่เราจะต่อเข้าไปที่ท่อ PVC ขนาด 4 หุนที่ติดกับปูนนะครับ ทาเยอะเลยครับ แล้วเราก็มาทากาวในรูของท่อ PVC ขนาด 4 หุนที่ติดกับปูนหรือติดกับฝาผนังนะครับ เราไม่อาจทุบได้นะครับ เพราะว่าจะเสียเวลาและก็เสียเงินเสียทองด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็สวมไปเลยครับ โดยเราจะต้องพิจารณาก่อนนะครับ ว่าก๊อกน้ำของเราหันหน้าไปทางไหนนะครับ สวมลงไปเลยครับ ดันให้แน่นสนิทเลยครับ ดูดิครับ สวมไปได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็สนิทมากเลยครับ และคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้กาวทาท่อ PVC แห้งกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูและมาเปิดน้ำกันดูนะครับ ว่ารอยต่อตรงบริเวณนี้ น้ำจะรั่วไหลหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 15 นาทีแล้วนะครับ หลังจากที่เราต่อท่อ PVC ทั้ง 2 อันนี้นะครับ ดูตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมเปิดน้ำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าน้ำจะรั่วไหลออกตรงนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเปิดก๊อกน้ำตรงนี้ให้ดูนะครับ ว่าน้ำออกตรงนี้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ ดูการต่อท่อตรงนี้ครับ เห็นฟองตรงนี้ไหมครับเนี่ย เป็นฟองของน้ำยาต่อท่อ PVC ครับ เดี๋ยวผมจะปิดน้ำให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ว่าตรงนี้จะมีน้ำรั่วไหลหรือเปล่านะครับ ดูกันเลยครับ ไม่มีน้ำรั่วไหลออกมาตรงนี้เลยครับ แสดงว่าวิธีการต่อท่อ PVC ที่หักคาติดกับปูนแบบนี้นะครับ ใช้ได้ดีครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการต่อท่อ PVC ซึ่งหักคาปูนแบบนี้นะครับ ใช้วิธีนี้เลยครับ ต่อได้ดีและใช้ได้อีกยาวนานเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ต่อท่อ PVC วิธีนี้หักติดกับปูนอย่างไรนะครับ ก็ต่อได้ครับ และใช้งานได้อีกยาวนานเลยครับ